แล้วสำหรับคลิปนี้ Check In with Alexaa จะพาเพื่อนๆไปทานบุฟเฟ่ซีฟู้ดกัน ใครชื่นชอบกุ้งหอยปูปลาคลิปนี้อย่าได้พลาด รวมไปถึงกั้งปลาหิมะกุ้ง ล็อบสเตอร์ เนื้อเด้งปรุงรสได้ดี นี่ยังไม่นับปูไข่ดองที่ทานกันไม่อั้น เรียกว่ารสชาติแซ่บฟินทานกันให้จุกๆไปเลย และของคาวยังมีอีกไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ รายการ และแน่นอนหอยนางรมกุ้งเผามันต้องจัด เมื่ออิ่มกับของคาวต้องไม่พลาดของหวาน ตบท้ายมื้อนี้ให้ฉ่ำบุฟเฟ่ทุเรียนต้องมา มื้อนี้อร่อยคุ้ม ไปครับไปเช็คอินพร้อมกันกับเรากับ Check In with Alexaa ที่มังกรซีฟู้ด มื้อนี้เราเลือกมาทานกันที่ปรีดีพนมยงค์ซอยห้า ด้านในมีที่จอดรถนะครับ ซึ่งร้านมังกรซีฟู้ดมีให้เลือกทานบุฟเฟ่ต์หลากหลายราคา สำหรับครั้งนี้เราทานกันแบบชุดใหญ่หน่อยครับ แบบพรีเมียมในราคา หนึ่งห้าเก้าเก้า ตามกันมาทางนี้เลย ซึ่งความพิเศษของราคานี้ก็จะมีในส่วนของปลาหิมะและกุ้ง ล็อบสเตอร์ และการรับบริการก็จะเป็นการออเดอร์แล้วให้ทางพนักงานมาเสิร์ฟถึงโต๊ะเลยครับ อ่า แน่นอนครับ มีบุฟเฟ่ทุเรียนด้วย ซึ่งช่วงเวลาในการออเดอร์ก็จะอยู่ที่ สอง ชั่วโมงนะครับ แต่สามารถนั่งทานกันยาวๆแบบไม่จำกัดเวลากันได้เลย จะทานซีฟู้ดน้ำจิ้มมันต้องเด็ดครับ และแล้วก็เริ่มต้นมาเปิดลิ้นกันด้วยหอยนางรมตัวใหญ่กันก่อนเลยครับ สำหรับเราขอเปิดสักสี่ตัวเบาๆ แต่เมื่อทานไปแล้วต้องมีออเดอร์อีกแน่นอน แนะนำให้ใส่เครื่องสักหน่อยอร่อยเลย ไปต่อกับเมนูที่สองกันเลยครับ กุ้งลายเสือย่างไซส์ เอ็กซ์ แอล เลยนะ ต่อกันมาด้วยกับเมนูต่อมาครับ เป็นปลาหมึกย่างเคี้ยวแล้วเรียกว่าเนื้อเด้งหวานกรุบกรับเลยครับ อีกหนึ่งรายการที่ออเดอร์กันบ่อยถึงแม้จะไม่ใช่ซีฟู้ด เป็นกะหล่ำปีผัดน้ำปลา ส่วนรายการนี้เป็นหอยเป๋าฮื้อเจียน เสิร์ฟเริ่มต้นมาอาจจะดูไม่เยอะ แต่ถ้าถูกใจก็ออเดอร์กันไปจุกๆเลยครับ ที่นี่มีซุปค่อนข้างจะเยอะ แต่ขอออเดอร์ด้วยรายการนี้แล้วกัน อีกหนึ่งรายการที่เราเบิ้ลหูฉลามน้ำแดง เมื่อเสิร์ฟมาปุ๊บก็แนะนำให้ทานเลยนะครับ จะอร่อยมาก ที่นี่ยังมีอีกหลากหลายซุป แต่ขอเผื่อท้องไว้อัดซีฟู้ดก่อน มาลองรายการนี้กันกับกั้งแก้วนึ่ง แกะมาให้เรียบร้อยพร้อมทาน จุ่มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดหน่อยครับ อร่อยเลิศเลย อีกหนึ่งเมนูที่ทำน้ำลายไหลย้อย ปูไข่ดองน้ำปลากวน รูปทรงดูดีเมื่อทานปุ๊บรู้สึกว้าวมาก ไม่คาวแถมสดอร่อย เป็นเมนูที่ละลายใจละลายพฤติกรรม จากคนติดมือถือมานั่งจับปูดูดจวบจวบตกอยู่ในภวังค์ความอร่อยไปแล้ว ใครชอบทานเผ็ดมาลองรายการนี้กันเลย หอยหลอดผัดชา เครื่องได้รสชาติโดน แบบนี้มันก็ต้องจัด แต่ถ้าไม่ถนัดความเผ็ดก็เลี้ยวมาทางนี้เลยครับ กับเมนูนี้ หอยเชลล์ญี่ปุ่นอบชีส ส่วนตัวเราเป็นคนชอบทานอาหารซีฟู้ดอยู่แล้ว หอยที่เห็นทั้งหมด ไม่น่าจะพอนะ ก็เบิ้ลกันได้เรื่อยๆเลย อีกหนึ่งรายการที่สายแซ่บอยากให้ลอง ปูเนื้อผัดชา ปูนี่เรียกว่ามากันแบบเป็นก้อนๆเลยนะ แต่ถ้าใครไม่ทานเผ็ด มาลองรายการนี้กันดู ปูผัดผงกะหรี่ ซอสผงกะหรี่ซึมเข้าเนื้อปูได้ดี แถมเนื้อปูยังดูเป็นก้อน เวลาเคี้ยว บอกเลยครับว่าหวาน รสชาติแหลมเลย ขอคั่นเมนูผัดมาทานซุปกันสักหน่อยครับ กับรายการนี้ซุปเห็ดทรัฟเฟิล ต้องย้ำก่อนเลยนะครับว่าเสิร์ฟปุ๊บให้ทานปั๊บ และบุฟเฟ่ซีฟู้ดก็ไม่ได้มีเพียงแค่ซีฟู้ดนะ มีรายการนี้ด้วย สเต็กเนื้อวากิว ใครสายเนื้อก็ลองจัดกันดูนะ แล้วที่พลาดไม่ได้เมื่อนึกถึงซีฟู้ด นั่นก็คือกุ้งแม่น้ำธรรมชาติผ่าผีเสื้อย่าง ด้วยความสดของกุ้งทำให้เนื้อหวานเด้งกับไข่กุ้ง แน่นอนครับ มีเบิ้ลแน่นอน อีกหนึ่งรายการที่อยากให้ลองนะครับ กระเพาะปลาผัดแห้ง ผัดออกมาได้กลมกล่อม ทานกับกุ้งเด้งๆ ฟินไปอีก แล้วถ้าท่านใดชอบทานปลาต้องรายการนี้เลยปลาเก๋าสามรสทอด แยกซอสปรุงรสออกมาให้ เผื่อว่าอยากจะทานหนังและเนื้อปลากรอบๆ อีกหนึ่งรายการที่อร่อยเฉย กั้งกระดานย่าง เสิร์ฟมาหนึ่งจานมีหนึ่งคู่ ถ้าอยากจะเพิ่มก็จัดไป ว่าจะไม่สั่งแต่ก็เอาซะหน่อย ข้าวผัดปู แต่พอทานปุ๊บ เฮ้ย อร่อยเฉย และเมื่อแต่ละรายการเซตแรกมาอยู่ตรงหน้า มันก็ต้องจัดกันเลยครับ ขอฟินตัวโยกกันสักแป๊บหนึ่ง แล้วไปลุยกันต่อเลย กับหอยเชลล์ เอ็กซ์ โอ ท็อปด้วยไข่กุ้ง เสิร์ฟมาแบบดูตะมุตะมิ แต่แล้วก็ต้องสั่งเพิ่ม สั่งอาหารกันอย่างสนุก นั่งทานกันจนลืมเคลียร์โต๊ะ และแล้วพระเอกของเราก็มา กุ้งมังกรย่างชีส โควต้านี้หนึ่งคนต่อหนึ่งตัวนะจ๊ะ และแล้วก็ต้องเบรกกับทุกเมนู มาจัดกับน้องตัวบิ๊กเบิ้มก่อนเลย แล้วรสชาติที่ตั้งใจมาทานก็ไม่ผิดหวัง ดูจากแววตาและความฟิน เมนูนี้เต็มสิบไปเลยครับ นอกจากเก็บงานพี่บิ๊กเบิ้มแล้ว ก็ขอเก็บงานเมนูตรงหน้าก่อน เพื่อจะเคลียร์โต๊ะ แล้วจะได้ไปลุยเมนูต่อไป เมื่อเคลียร์โต๊ะได้บ้างแล้วก็มาจัดรายการนี้เลยครับ ปูม้าถอดเสื้อ ถอดบนถอดล่างถอดกันมาให้หมด แล้วพี่ก็จะจัดน้องแบบง่ายๆนะจ๊ะ แต่ที่นี่ไม่ได้มีเพียงปูม้านะ รายการนี้ก็น่าสนใจ ปูเนื้อนึ่ง ดูกามซะก่อน แกะมากินปุ๊บหวานเจี๊ยบ และสำหรับรายการนี้แพ็กเกจของเรา หนึ่งห้าเก้าเก้า ก็จะได้รับในส่วนของปลาหิมะนึ่งซีอิ๊ว เมื่อทานปลาเสร็จก็ดูดปูต่อ แล้วเมื่อเนื้อปูติดใจก็ต้องออเดอร์กันต่อ มาลองต่อกับรายการนี้เลยครับ ปูไข่นึ่ง ส่วนตัวเราพอมาถึงตรงนี้ เรารู้สึกได้ว่าวัตถุดิบที่นี่ถือว่า สด ใช้ได้เลยนะ ทำให้หลายรายการที่นี่เราลืมน้ำจิ้มไปเลย
Even when there's
เมื่อรสชาติวัตถุดิบถูกใจก็ยิ้มหวานให้กับกล้องแล้วก็ทานกันแบบฟินๆกันไปครับ และเมื่อถูกใจกุ้งแม่น้ำย่าง ก็มาลองรายการนี้กันเลยครับ กุ้งแม่น้ำย่างเนยกระเทียม ต้องแจ้งให้ทราบไว้ก่อนนะ ท่านใดสนใจแพ็กเกจพรีเมียม แนะนำให้โทรจองไว้ก่อน จะได้เข้าไปกินใน indoor สำหรับเราลืมจองครับ เลยได้แบบ outdoor แต่วันนี้อากาศไม่ร้อนก็นั่งฟินกันได้ครับ เมนูไหนถูกใจก็ออเดอร์กันไปยาวๆในสองชั่วโมงเลยครับ ส่วนตัวเราชอบน้องกุ้ง ก็จัดกันต่อครับ และก่อนที่จะไปทานของหวาน ขอล้างปากอุ่นท้องด้วยซุปร้อนๆซะหน่อย เริ่มต้นด้วยรายการนี้เลย ซุปกระเพาะปลาน้ำแดง
Even when you feel low, you can still go. Even when you
และเบิ้ลกันต่อกับซุปหูฉลามน้ำแดงครับ
hope, you can still go. I never answer to
ตบท้ายซุปด้วยซุปเยื่อไผ่ร้อนๆอันแน่นอนละครับ เมื่อมาครบสามซุปก็ต้องซัดกันเลย เอ้ยขอโทษทีครับ ต้องจัดกันไปเลย เพราะว่าทานกันแบบร้อนๆนะ มันอร่อยมาก และก่อนจะไปของหวาน ก็ต้องผ่านทุเรียนกันก่อน บุฟเฟ่ทุเรียนครับ กรอบนอกนุ่มใน หวานอร่อยมาก เพราะส่วนตัวเราเป็นคนชอบทุเรียนอยู่แล้ว ที่นี่มีหมอนทองโดนใจเลยครับ ส่วนของหวานเราออเดอร์เป็นทับทิมกรอบ แล้วก็พุดดิ้งมะพร้าว อร่อยฟินอิ่มตัวโยก ตบท้ายด้วยไอศครีมสักหน่อยก็คงจะไม่เป็นไร และนี่แหละครับ แพ็กเกจ หนึ่งห้าเก้าเก้า ของมังกรซีฟู้ด มีหลากหลายราคา ถ้าสนใจก็เช็คดูก่อนได้นะ แต่ละแพ็กเกจก็จะได้รับเมนูและบริการที่ต่างกัน ร้านเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงครึ่งจนถึง สี่ทุ่มเลยนะ หากเพื่อนๆท่านใดชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย